ครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับ คลิปนี้นำทุกท่านมารู้จักกับพืชสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ มาเปิดความลับ ความสวยความงามของสาวพม่านะครับ สาวเมียนมานะครับ ได้ความสวยจากอะไรนะครับแก้สิวแก้ฝ้า ลดรอยด่างดำหน้าขาวนวลนะครับกับสมุนไพรตัวนี้ กระแจะนะครับหรือต้นพญายานะครับหรือต้นทานาคา นะครับ หรือมีชื่อเรียกทางท้องถิ่นอื่นๆว่ากระแจะนะครับกระแจะจันนะครับพญายานะครับตูมตัง จูมจังนะครับ แล้วแต่จะเรียกขานนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นกระแจะหรือต้นทานาคานะครับจัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้น ไม่ผลัดใบนะครับ ขนาดเล็กถึงขนาดกลางมีความสูงได้ประมาณ แปดถึงสิบห้า เมตรนะครับ ลำต้น ตั้งตรงนะครับเป่าตรงนะครับแตกกิ่งมากนะครับแตกกิ่งต่ำนะครับ กิ่งแตกตั้งแต่ต่ำถึงยอดนะครับทรงพุ่มนะครับ ตามกิ่งนะครับจะมีหนามนะครับหนามแหลมนะครับนี่มีหนามนะครับ หนามนั้นยาวได้ ถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ใบ ออก ประกอบแบบขนนกนะครับ ออกตามข้อข้อนะครับ สำหรับใบของเขานะครับ เรียงสลับ นะครับ ซึ่งสามารถ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและปักชำกิ่งนะครับและรากนะครับ มีเขตกระจายพันธุ์อยู่ แถบอินเดียนะครับเมียนมานะครับ บังกลาเทศนะครับ ปากีสถานนะครับและมณฑลยูนานของจีนนะครับ ศรีลังกานะครับ สำหรับใน ประเทศไทยนะครับและภูมิภาคอินโดจีนนะครับในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่จะพบได้แถบภาคเหนือ ภาคตะวันตกของประเทศและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับ กระแจะสมุนไพรที่สำหรับความสวยความงามของ สาวพม่านะครับ เมื่อรู้จักลักษณะและลำต้นนะครับนี่นะครับลักษณะลำต้นและใบต่างๆนะครับก็มารู้จักกับสรรพคุณสมุนไพรของเขากันเลยนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับรากและเนื้อไม้ของกระแจะนะครับของกระแจะจันนี้นะครับหรือพญายาหรือต้นทานาคานี้นะครับ สาวสาวเมียนมานะครับ เขาก็จะใช้เปลือกนะครับ ใช้เปลือกนะครับใช้ เนื้อไม้นะครับแล้วก็รากนะครับมาฝน ผสมกับ ดินสอพองนะครับ ทาหน้าปะหน้านะครับ แก้สิวแก้ฝ้านะครับ จะไม่มีสิวไม่มีฝ้านะครับจะทำให้ผิวเป็นสีเหลืองอ่อนๆขาวนวลนะครับ สำหรับ ผิวของสาวสาวพม่านะครับนี่คือความลับของสาว พม่า ที่มีความสวยความงามนะครับ ที่ผิวพรรณ สดใสเปล่งปลั่งนะครับก็ด้วยต้นนี้นะครับ ซึ่งทางเมียนมาจะเรียกว่า ทานาคา ตะนาว สีนะครับ ซึ่ง ใช้ชื่อเรียกตามเทือกเขาตะนาวศรีนะครับที่สาวชาวพม่าเรียกขานกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับความลับของสาวชาวพม่าก็รู้แล้วนะครับมารู้จักสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของไทยนะครับ ซึ่งผลมีรสขมและเผื่อน ใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ เป็นยาบำรุงร่างกายสำหรับผลสุกของเขานะครับ ช่วยบำรุงดวงจิตให้แช่มชื้นเปลือกต้นช่วยทำให้เจริญอาหาร สำหรับผลสุกเปลือกต้นแก่นนะครับ ช่วยแก้อาการผอมแห้ง ใช้รากกับแก่นนะครับแก่นมีรสจืดและเย็นนำมาดองกับเหล้าใช้กินเป็นยาแก้กระษัย แก่นใช้ดองกับเหล้าเป็นยาบำรุงโลหิตแก้โลหิตพิการโรคเลือดนั่นเองนะครับ ใบกระแจะมีรสขมและเผื่อนใช้ผสมกับสมุนไพรชนิดอื่น ดื่มกิน แก้ลมบ้าหมูนะครับช่วยแก้พิษ ช่วยแก้ไข้ถอนพิษไข้สำหรับผล สุกของกระแจะนั่นเองแจะนะครับ หรือต้นทานาคา นะครับ โดย ชาวชาวพม่านะครับใช้เนื้อไม้นำมาบดฝนหรือทำให้เป็นผงละเอียดก็จะได้ผงที่มีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆใช้สำหรับทาผิวทำให้ผิวเนียนสวย ซึ่งสามารถนำมาใช้ผสมกับเครื่องหอม ซึ่งกระแจะนี้นะครับหรือทานาคาซึ่งเป็นนิยมกันมาก ในประเทศเมียนมาหรือเป็นส่วนผสมหลักในเครื่องประทินผิว แบบโบราณได้หลายชนิด ใน ประเทศเมียนมาจะนิยมใช้เปลือก และ ใบนำมาฝนกับน้ำเป็นเครื่องหอมประทินผิว โดยจะใช้เปลือก และไม้ฝนผสมกับไม้จันทร์ รากนำมาฝนกับน้ำสะอาดใช้สำหรับทาหน้า แทนการใช้แป้งจะทำให้ผิวเป็นสีเหลืองช่วยแก้สิวแก้ฝ้าได้ ลดรอย ด่างดำรอยเหี่ยวย่นได้นะครับ ซึ่ง กิ่งอ่อนที่บดละเอียดสามารถนำมาใช้ผสมทำเป็นธูปหรือแป้งที่มีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆได้อีกด้วยนะครับสำหรับกระแจะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นำพาทุกท่านมารู้จักกับ สมุนไพรนะครับ ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า กระแจะหรือพญายา ซึ่งสรรพคุณยาทางด้านสมุนไพรของไทยนะครับ ก็รู้กันแล้วนะครับ และความลับของสาวเมียนมานะครับ ที่ผิวสวยนะครับใส ไร้สิวฝ้านะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เรียกว่าทานาคา ของสาวชาวพม่านั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บาสนด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ